สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พลอยใสเพชรยนต์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวสำหรับวันนี้พลอยใสอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ใครที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าปิด หกโมงเย็นเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่โทรมาอาที่อยากจะเข้ามาดูนะคะ สามารถเข้ามาได้เลย ติดต่อหาเซลล์พลอยใสได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยใสมาอัปเดตนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E Sport นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ใครที่กำลังรออยู่บ้างนะคะ แล้วก็เป็นสีเทาดำด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีเข้ามาน้อยมากๆ แต่สำหรับวันนี้มีเข้ามาให้เรียบร้อยพลอยใสรีบมาอัปเดตให้พี่ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะ ถือว่าเป็นเลขไมล์กำลังดีเลยนะคะ ถ้าเทียบกับปีรถแล้วนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยว่าถูกมากผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน ถึง เจ็ดพัน เท่านั้นเอง รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็ซื้อได้นะคะสำหรับคันนี้ยอดจัดได้นะคะ และที่สำคัญผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปีอีกด้วย พี่ๆคนไหนนะคะที่เครดิตดีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ แถมรับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันไปขับด้วยนะคะ ขับฟรีกันยาวๆเลยนะคะ แถมผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปีไปเลย แล้วก็ที่สำคัญของแถมนะคะ มีให้ไม่จำกัดเลยนะคะ พลอยใสนะคะจะตรวจเช็คสภาพรถนะคะ ก่อนส่งมอบให้พี่ๆนะคะ ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ตรวจสอบเช็คสภาพรถทำสปาให้เรียบร้อย และพรบภาษีต่อให้ไปเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ แถมบริการ W Smart นะคะ ฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีไปเลยนะคะ จากปกติถ้าเราซื้อเองนะคะ เป็นหมื่นเลยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครึ่งหมื่นไปแล้วนะคะพลอยใสแถมให้กันไปเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มพลอยใสแถมให้ไปเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบคันของเจ้าตัวอันติคันนี้กันเลยนะคะ ว่าเขามีออปชั่นอะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากตัวด้านหน้ารถก่อนเลยแล้วกันนะคะโฉมนี้นะคะเป็นโฉมก่อน Minor Change นะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสามเส้นแบบนี้นะคะ แต่สำหรับดวงไฟนะคะ คันนี้ได้โคมโปรเจคเตอร์ลูกแก้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ หลอดไฟนะคะ ไม่แตกไม่ร้าว ไม่มีรอยแตกงา ติดตั้งไฟ daylight มาให้เรียบร้อยสีดวงเรียงสวยๆแบบนี้เลย ชุดไฟเลี้ยวก็จะอยู่ในชุดโคมเดียวกันเลยนะคะสำหรับตรงข้างล่างนะคะ ด้านล่างลงมานะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ที่แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ คันนี้ชุดกันชนด้านข้างนะคะ ก็แนบสนิทผิวพรรณด้านข้างของเขาก็เรียบเนียนนะคะ เพราะว่าตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและที่สำคัญนะคะ ไม่เคยกลับสีหรือตัดต่อหรือดัดแปลงเครื่องยนต์นะคะ และกอไม้แน่นอนนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวแม็กกันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ ของแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กนะคะขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ และที่สำคัญเขาได้ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จะได้เป็นยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลย ด้านข้างนะคะ สเกิร์ตด้านข้างแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกพร้อมเลยนะคะ ตรงนี้ตัวฐานด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะคะ ส่วนสีกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ซึ่งสีนี้นะคะค่อนข้างที่จะหายากนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวกระจกเป็นตัวกระจกแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นตัวกระจกเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวไม่เปลี่ยนไม่เคลมมาเนาะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันเลยนะคะ พื้นที่อาจจะแคบคับแคบนิดนึงนะคะ เพราะว่ามารีวิวให้รถจอดอยู่ในซองนะคะ อยู่ในช่องนั่นเองนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ ตกแต่งสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟแท้เดิมโรงงาน ด้านล่างนะคะ เขาก็จะตกแต่งเป็นตัวไฟทับทิมนะคะ สีแดงสวยๆมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังติดตั้งมาให้แล้ว สอง จุดเลยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด S Sport Logo มาครบมาครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของออปชันด้านในกันเลยนะคะ ว่าเขาจะมีออปชันอะไรมาบ้างอ่าสำหรับภายในคันนี้เป็นสีดำซะด้วยนะคะ ซึ่งหายากมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่ภายในจะเป็นสีครีม ใครที่สามหาสีดำอยู่นะคะ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน แผงสวิตช์ควบคุมนะคะ มีมาให้ครบ ระบบปรับกระจกข้างออโต้นะคะ ไฟฟ้ามีมาให้ครบนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วนะคะคันนี้ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ ใหม่สะอาดเลยนะคะ เครื่องเสียงของเขาก็รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เสียบสาย ยู เอส บี ได้เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แล้วก็ตัวระบบแอร์นะคะ ที่เป็นระบบแอร์แบบออโต้ให้เรียบร้อยสำหรับฐานเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ที่มีช่องวางแก้วน้ำให้ถึงสองใบเลย สามารถวางแก้วกาแฟได้ถึงสองใบเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะหนังนะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ สภาพเบาะใหม่มากนะคะ ไม่ขาดเลยนะคะ ไม่ขาดไม่ยุ่ยนะคะ มีรอยยับบางๆนิดหน่อยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานสำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมัน แล้วก็ตัวเปิดฝากระโปรงท้ายนั่นเองนะคะ เปิดได้ง่ายมากๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เพิ่มเติมมีช่องสำหรับเก็บของนะคะ เราอาจจะใส่เหรียญใส่เงินไว้เวลาจ่ายทางด่วนนะคะ แล้วก็ตัวนี่ตัวเครื่องนะคะ เปิดฝากระโปรงด้านหน้าก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ พื้นที่ของเขานะคะ กว้างขวางนั่งสบายอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันนะคะ พื้นที่เก็บของนะคะ ให้มาเยอะอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงใครที่เป็นสาวกอัลติสก็จะรู้ดีเลยสำหรับในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อยู่ที่เดิมเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่สำหรับเก็บชุดแม่แรง แล้วก็ ยางอะไหล่สำรองให้นะคะ จะอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ ตัวแม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือยางอะไหล่สำรองนะคะ มีให้ครบรอยเม็ดอาร์คนะคะ เรียงสวยๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ พี่ๆนี่เลยนะคะอ่ามองเห็นกันไหมเอ่ยอ่านี่เลยนะคะนี่ก็คือในส่วนของพื้นที่ด้านหลังเนาะซึ่งเราหลายๆคนรู้กันอยู่แล้วนะคะ ความจุความอะไรเขาให้มาครบให้มาเต็มอยู่แล้ว ใครที่เป็นสาวกอัลติสก็จะรู้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ดูกันสักนิดนึง อ่าเปิดออกมานะคะก็จะมีหน้าตาแบบนี้นี่เองนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้จะได้เป็นตัวเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นั่นเองนะคะ สภาพเครื่องยนต์ไม่มีน้ำมัน ไม่มีเยิ้มนะคะ สภาพแห้งๆเลยรอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดเลยนะคะคานด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะ ไม่คดไม่เบี้ยวไม่บิดไม่งอนะคะ นี่เรียงยาวมาเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย รอยเม็ดอาร์คเรียงสวยๆเหมือนเดิมหัวน็อตไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะ ไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฝากระโปรงหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะ ป้ายมอกนะคะ มาครบชัดเจนนะคะ ตัวฝากระโปรงหน้าเป็นฝาแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะพลอยใสเปิดให้ดูประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าคนดูรถเป็นนะคะ มองแป๊บเดียวก็จะรู้เลยนะคะว่าเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องเดิมๆและตัวรถไม่เคยผ่านการชนมานะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์กับสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังมองหานะคะตัว S Sport นะคะ ราคา สามแสน นะคะ ต้องบอกเลยว่าเข้ามาน้อยมากๆนะคะ ราคานี้ค่อนข้างที่จะเข้ามายากนะคะสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า ได้เลยนะคะ เราเปิดทำการทุกวันนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าค่อนข้างที่จะไปไวมากๆ เพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจให้รีบโทรมาเลยนะคะ โทรเข้ามาหาติดต่อพลอยใสเลยได้เลยนะคะ โดยตรงนะคะ ไม่ต้องผ่านใครทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวดูแลให้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ